เมนูของเฮาอ่อมกบจ้ะอ่อมกบแล้วก็สิตำแตงจริงจ้ะหรือว่าแตงไทยคนไทยเอิ้นจ้ะ
ซอยกันคนละไม้คนละมือครับผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่เฮ็ดซอยกัน
ใส่ตะไคร้
ข่าตะไคร้ลงไป
ตำพริกใส่พอหยาบๆนี่ล่ะพี่น้อง
เพราะว่าที่ พอดีแล้วผักลงเขาเดี๋ยวมันก็ยุบมันก็ได้กินได้แล้ว โอ้ยได้การแล้วเด้บัดนี้ ที่มึงดูจางเข้ม
พี่น้อง สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง สวัสดี FC สุหมองสุบอนครับ
นี่จ้ะมื้อนี้เมนูของเฮา อ่อมกบจ้ะ อ่อมกบแล้วก็สิตำแตงจริงจ้ะหรือว่าแตงไทยคนไทยเอิ้นจ้ะ
ส่วนมากเรียนแต่ง
แซ่บๆเด้อพี่น้องลองเบิ่ง
บ้านเฮาเอิ้นแต่งกิ่งกันแล้วเนาะ
มีอันเก็บผักมาแล้วเรียบร้อยจ้ะผักอยู่สวนเฮานี่ล่ะมีบวบ มีดอกแค ยอดบวบแล้วก็ยอดผักไส้จ้ะ
ผักอีตูหอมๆว่าติ
ใบหอม ผักอีตู พริกลูกโดดจ้ะนี่
ครบสูตรเลย
กับหัวหอมจ้ะ
ถือว่าหมานก็พอได้อยู่ได้กินครับหาอยู่หากินบ้านเฮา กบเขียดน้อยครับ
มื้อนี้สิอ่อมสู่กินจ้ะ
ถือว่า ออมว่าติ
ส่วนหัวเนี่ยเฮาสิฟักส่วนขาโต้ยนี่สิบ่ฟักจ้ะ
ที่เป็นทอนเป็นทอนว่าติ
แม่น
จัดการเลยแม่น้องไว้ มีตู้คุ้มไฟ ห่วยว่ามันขึ้นลุกบึ้มบึ้มแล้ว
ลูกเหรอเด้อพี่รุ่น
มันนี่คือหมอดลง
จ้าสวัสดีจ้าทางไฟอยู่กับแม่น้องไฟเด้อพี่น้อง
ซอยกันคนละไม้คนละมือครับผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่ แต่อสมอไปในเดี๋ยวนี้พระท่านแม่นเล่าติดธุระบ่พอว่า
อ้อมกบ อ้อมกบแซ่บ
มัน บอกหากันมาพอดี
นี่จ้าแม่น้องไอจ้า
มากับกองเขากองใหญ่ๆไปแต่อุ่นใจอยู่ดอกในกองเขาใหญ่มา
ไปอาบน้ำ เตรียมสิไปประชุมพี่น้องก็เลยไปอาบน้ำมา
โอ้ โอ้ พอดีละกินของง่ายกันยังไปประชุม ถ่ายเบอร์โทรให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งครับ นี่เบอร์โทรของเมตุหรือว่าของอิสานบ้านดงน้อยครับนี่พี่น้อง คิดฮอดคิดถึงก็ยังโทรมาเล่นนำ ซอยกันคนละไม้คนละมือครับผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่เฮ็ดซอยกัน เพราะว่า
ได้กินแต่เช้าพี่น้อง
กินแต่เช้าสิได้ไป
แม่น้องไอสิไปประชุมหมอโทรมาเอิ้นด่วน
ขอประชุมติ โอ้ โอ้
ประชุมด่วนพะนะ
บ่ธรรมดาตอนนี้
แม่น้องไผ่ก็สิไปหาโลกหญ้าเขา
ประชุมยาด่วนคือกันเหรอเตี้ย
<laughs> ทวน
ประชุมด่วน เรื่องสำคัญ
หาเกิด
พอดีหมู่ว่านนี่ได้ไปเอาเบอร์โทรให้พญลี่
ฟักแรกแล้วจ้ะ
แม่ติ๋มบ้านดงน้อยเฮานี่ล่ะ FC เพิ่นพี่น้องเพิ่นอยู่ทาง น่าสิอยู่ทางโล
ยโสบ่
โมปูนทางสระบุรีบ่คือผู้หนึงว่าอยู่ชุมพรว่าซั่น
โอ้
หาดใหญ่บ่แม่ตู้
อยู่ไกลปานนั้นติ
แต่ว่าหลายคนเด้เพิ่นว่าในกลุ่มของเพิ่นที่เคยจากกันมา20ปีโอ้ยเห็นแล้ว เคยทำงานนำกันตั้ง20 ปีก่อนพุ่น
ตะจีเราอยู่พุ่นเนาะ เราอยู่ภาคใต้
20 ปีกว่า แม่นพอดีก็เลยฝากเบอร์โทรไปเอาไปเพิ่นเว้ากันโอ้ยจะดีใจคักว่าโอ้ยว่าซั่น
อ๋อน้ำอายแล้ว
แม่น
โอ
เพิ่นเว้าโทรศัพท์กันแม่นนั่นเห็นกันนี่แม่นแล่นกอดกันว่าฟังเสียงเราเว้าเราดีใจคักทางพุ่นก็ดีใจทางนี้ก็ดีใจ
้ ดีใจหลาย เพิ่นเบิ่งอิสานบ้านดงน้อยแล้วเพิ่นเลยอยากติดต่อว่าเถาะ
โอ้ แม่น เพิ่นได้เบอร์โทรจากมือเฮาดำหน้าล่ะก็เลยว่ามื้อนี้ไทย เบอร์โทรให้เพิ่นเบิ่งนำอีกฮะเที่ยพี่น้องผู้เพิ่นเคยเห็นฮะเที่ยเป็นพี่เป็นน้องกันหรือว่านั่นคิดฮอดคิดถึงก็ได้โทรมาหา
คิดฮอดกัน
โทรหากัน
กันจังซี่นะ
เอาเป็นสื่อกลางให้เนาะพี่น้องเอาเป็นสื่อกลางให้ผู้ใดบ่พอกันจ้ะ
แม่น แม่น
บอกมาเด้อจ้ะ
หรือว่าบ้านไกลบ้านไกลโอ้ยผู้นั้นยังบ่นอเคยเป็นหมู่กันจังซี่ก็บอกได้เด้อพี่น้อง
ถ้าเที่ยหูจัก แม่ เพื่อนนุแม่น้องไอเพื่อนแม่น้องไฟเนาะเฮาอยู่แต่สมัย
แม่น แม่น
แต่สมัยเย็บผ้าอยู่นำกัน
อยู่โรงงานนั่น ยังก็ โรงงานชอบพงพันธุ์เด้อจ้ะ ไปอยู่ชอบพงพันธุ์แน่กันจำแม่
ซอยอ่อนนุช
แม่น
น้องไอกับแม่น้องไฟได้กะ
โทรมาเล่นนำแน่ว่าติ
โทรมาเล่นน้ำแน่เด้อจ้ะทักมาเล่นน้ำแน่
คิดฮอด
กินฮอดคือเก่า คิดฮอดคือกัน
สาวโรงงานเย็บผ้าติเห็นบ่ตะกี้
ย่านจะเพิ่นลืมสาวโรงงานเย็บผ้าจ้ะ
โอ้
ซอยอ่อนนุช
ใส่อ่อนนุชคือกันละตามหาเพื่อนคือกันละ
เป็นเพื่อนเป็นไดน้อว่าติ
คิดฮอดเพื่อนๆอยู่จ้ะ
แม่น คิดฮอดคือกันล่ะ
ไปอยู่หัน บ่แม่นน้อยปีเด้อพี่น้อง
เป็นสาวอยู่หั่นติ
เป็น จนมาเฒ่าอยู่หันล่ะ
โอ้ว่ามันสาวธรรมดาตัวเฒ่าข้ามหมองเลยตัวนี้
จังออก เฒ่าค่า
สาวข้ามหม่องข้าโรงงาน
โรงงานเย็บผ้า
อยู่โดนเด้บ่แม่นอยู่บ้านพี่น้อง
เพื่อนหมู่ พี่ฮักน้องฮักก็อยู่หั่นก็ดีต่างคนต่างแยกย้ายกันเป็นมีครอบครัวแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ทำงานคือกันล่ะ แม่น้องไอ้กับแม่น้องไผก็ทำงานคือกันล่ะ
ตำพริกตำหัวหอมใส่หม้อจ้ะ
เอา ซอยกันซอยกัน
กบกับฟักเรียบร้อยแล้วจ้ะ ใส่ตะไคร้ตำพริกใส่พอหยาบๆเนี่ยค่ะพี่น้อง
ข่าตะไคร้ลงไปว่าติ เพราะว่าสิติดลูกโดดนำว่าติ
กับหัวหอมจ้ะ
ลืมมาพักไปจมูก
นี่ขาอง
เปล่าเลย
ฟ้าอะไรติ
วางเตรียมสิไปเลย
ก็สิไปคั่วก่อนจ้ะบัดนี้
ไป
ข้าง
แม่ตู่กำลังจี้ข้าวเบียร์
แม่นข้างนี้มันเป็นถ่านแล้วแม่ตู่เอาฟืนโซะไว้มันเป็นถ่านเรื่อยๆ จี้ข้าวเบียร์
มันจังสิได้รสชาติหอมๆเนาะ
แม่นคันอ่อมกบนี่ต้องมีข้าวเบียร์เด้พ่อรุ่น
บ่ต้องเอาข้าวคั่วว่าติ
ของอันกฐินน้อยเอา เม็ดข้าวมานี่ตำเอาเป็นข้าวเบียร์แต่ว่าแม่ตู่ส่วนมากสิจี้จั่งซี้ล่ะบ่จี้ปิ้ง
โอ้ สู ตรไผสูตรมันมีตู้เพิ่นว่า
แม่นปิ้งคืออันนี่ล่ะพ่อรุ่นปิ้งคือข้าวจี้นี่ล่ะ
มักไผมักมัน แม่น
ตรงเด้อนั่น
มันสิได้รสชาติอีกแบบนึง
แม่นนั่นเห็นบ่เป็นแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวมันก็สิหอมอุ้ยห่วย
เอา
แกงหางดิ
โอ้ยมื้อคืนนี่นำหาจนว่าเจียบสิ2 ทุ่มจักไปรีพออยู่ไสไปหาหนูอยู่ไสบ่ขวดจนว่า
ไปใส่ล่ะ
เมิดแนวสิเฮ็ดนำหาอ้อมที่อ้อมเดียน
หาหนู
บัดนี้คิดพ่อปะมันมักรถใหญ่ตัวไอ้นี่วะ ติดเชียงรถไว้เปิดประตูไว้ให้จักมาจากทางไหนโดดขึ้นรถปึ๊บรถโอ้ยจังสวงโอ้ยโอ้ยโอ้ยสนดอกนำหาตั้งแต่6 โมงแลงจนมาฮอด2 ทุ่ม
สตาร์ทรถใหญ่ไว้นั่นเนาะ
แม่นสตาร์ทรถใหญ่ปึ๊บขึ้นก็เดียวเหยียบสีเหลี่ยงๆจักหน่อยฟงดงขึ้นเล้ยแม่โอ้
โอ โหแล้วโหรักแล้วบัดนี้กาแฟบ่ได้แล้ว
แม่นว่าคันเว้าพื้นนึงดูคันเว้าพื้นพี่น้องคันเว้าพื้นมาเลยคันเว้าพื้นเพิ่น มันนั่งใกล้พอปั๊บรถ
ว่ามาแต่ไส
ไปรีพอใส่มื้อคืนนี่ หือ เฮ้ยอีหล่าหน้าเมาเลยนี่สู นี่ ห้อมสุกไปแล้วไม่ใช่ตัวเขาเบียร์
ไปแล้ว
นี่
ไปแล้ว
เป็นว่าบ่บางเขียด
ตำกัน สุกเลยได้ข้าวเบียร์หอมห่วยเป็นข้าวจี้ได้เสยหอม
แต่ว่าถ้าสมัยโบราณนี่เพิ่นจี้เอาดำๆ
ใส่เลยมีตัว
บ่
ปื้อๆแหมพี่น้อง
ดำบ่ดำบ่ได้สนใจตำเรื่องพึ่งพืชเราได้ติ
ย่านมันดำปิ้งเอา แม่นปิ้งเอา ทางไว้
แม่น้องไผสิคั่ว
ทางนั้นก็จะคั่ว
กบจ้ะ
กบคั่วเขียด
น้ำหยอดจักหน่อย
จักน้อยก็ได้กินเห็ดปวก
ห้วยเห็ดปัวมาใส่
เห็ดปวกอยู่ไสคือบ่ได้ไปเก็บ
กฐินน้อยสิเอามาสู่กินอยู่
แม่นบ่ล่ะลูก
เอาวางซั่นติ
แม่น
คือบ่ล่ะคือแม่นบ่ล่ะลูกเพนแม่นบ่ล่ะมีตัว
ประตูเว้าลัดแล้วเด้อันน้องชาย
แม่น ถินน้อยสิเอามาแจงสู่กินอยู่
ลูกเพิ่นลืมมือดิคักเนาะโอ้ยเนาะดิว่าอีเด้
ทางนี้เว้าสู่หมู่ฟังลัดละเด้
แม่น
<laughs> อาเตีย
โอ้ยลืมซะแม่วะเตี้ย อ๋อ
หาบ่ได้สิเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
ถินดอย กฐินน้อยหมานอยู่ดอก
เตี้ย
เพิ่นมาเนี่ยแหล้วแต่ว่าบัดเอามาบัดสิมาแล้วลืมซ้ำเด้คนเฮาบางเที่ยมันก็ลืมไปได้แม่ตู้ เอาแม่ตู้ตามไปข้าวกัน
ตำข้าวเบียร์
ลืมก็บ่ไกลปานใดดอก
เที่ยวหลังจะกินวะเตี้ย
คืนไปเอาก็ได้ <laughs>
โอ้กำลังฟดพี่น้อง ครัวก็ดีประมาณสมควรเติบพุ่นแล้วเนาะ สมควรเติบไปจังซี่
คั่วจนว่ามันนั่นสุกพู้นล่ะ
สีแหมพุ่นแล้วเนาะ
จั่งสิใส่น้ำแม่นจ้ะ
หม้อเหลืองๆหม้อเหลืองๆขึ้นสีเหลืองจักหน่อยพุ่นแล้วจังเอาจังได้เติมน้ำ
หม้อไหม้หม้อไหม้จักหน่อย
มันจังหอมบ่ติ เอา
ใส่เกลือลงไปจ้ะ
นี่แน่ชูรสแน่เดี๋ยวติ
ชูรส
น้ำปลาจ้ะกะเอา
พอประมาณ
จักซ้อนนี่ล่ะ
ก็ว่ากันไว้จักหน่อยว่าติ
ปลาแดกจ้ะ
เดี๋ยวเสียบปลาร้านัว คู่คั่วคู่
แถมอีกหน่อยหนึ่ง
บ้าน
ว่าครูคุณครูดาวบันดอน แต่ว่าบ่แม่นดาวบันดอนหมดแล้ว
อันนี้ครูเมตุ
ผู้ประตูเฮ็ดเองจ้ะ เอาเครื่องลงไปพี่น้อง อันนี้ข้าวเบียร์เด้อจ้ะนี่
บึบ
ข้าวเบียร์ใส่มันอวดตัว
ใส่ข้าวเบียร์นี่ต้องคนดูๆตัวคนว่า มันยังบ่ติดก้นหม้อว่าติ
แม่นจ้ะ
บัดนี้
เติมน้ำจักหน่อยจ้ะ เติมน้ำแล้วเราก็สิรอใส่ผักจ้ะให้น้ำเดือดจักหน่อยก่อน
หดบัวๆจักบาทก่อนว่าติ
จั่งสิเอาผักลง คุมไฟขึ้นก่อนจ้ะ ย่างนั้นตำแตงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
พอดีแล้วผักลงเขาเดี๋ยวมันก็ยุบมันก็ได้กินได้แล้ว
ผักใส่เฮาลงที่หลังจ้ะ
ผักกระแยงก็ลงพร้อมบ่
ลงแล้วเฮาก็ปรุงเลยจั่งซี้นะ
มันสิได้หอมบ่ติ
แม่น เดี๋ยว ให้บวบยุบก่อนจ้ะ ท้ายจ้ะผักใส่ผักอีตู ผักหอม
ต้นหอม
เป็นแย่งพี่น้อง ซิมมันนี่
ช่วยซิม
ผักว่าเอาลง
<laughs> สูบ่สูบ่ซิมเลยที่มันหิวเลยที่
เอา มันยุบแล้วเด้ล่ะ
เอ้ยให้มันเปื่อยจังหน่อยก่อน
เอาตามคุณหมอเพิ่นว่านี่ โอ้ยได้การแล้วเด้บัดนี้ ซิมมึงดูจางเข้ม
พี่น้องมากินอ่อมกบเอาให้อสมซิม
พูดจางคงจักจางเข้มแนวว่าติ แม่นบ่ล่ะว่าติ
มันสิว่ากินจาง
แต่ละคนกินรสชาติบ่ค่อยคือกันดอกพี่น้อง ผู้หนึ่งมักเข้มผู้หนึ่งมักจาง เติมเอาจ้ะ
น่าสิเติมน้ำปลาจักหน่อย
เออ
เนาะ
เอาเติม
เอาน้ำปลาจัดให้เพิ่นกัน
<laughs>
จัดเลย
จัดเลย
อ่อนจักหน่อยหรือดีแล้วล่ะ เอาบัดนี้ได้การแล้วล่ะ
นัว
ไฟ ถือว่าโอเคอยู่ครับไฟนี่ก็ ลุกดีตลอด
เอาปรุงเลยจ้ะ
ไป
ไป
โอ้อายห่อนห่วยๆ
มาเด้อจ้ะอ่อมกบ กบนาเฮา ใส่แหบ
มาเด้อทีมงานพ่อน้อยซอยเดิมผู้มันมักกบบ้านๆนี่เพิ่นว่า มีโอกาสไปก็สิได้หากบไปฝากอยู่ดอกกบหน่อยๆพ่อออมพ่อไปออมไปปนนี่
ใส่แหบข้าวเดียวก็ได้แล้วพี่น้อง
แม่น แม่นของไผใส่ ก่อนที่บันก็พอได้กินอยู่ดอกว่าเด้
แม่น <laughs>
เอาบัดนี้
ไปหลายบ่ได้
พอได้อยู่ได้กินซ้ำนี่ก็ถือว่าโศกหมาอยู่เฮา
ใส่พอได้กิน
เอามาเด้อพี่น้องกินของกันกินของง่ายกันแซ่บๆครับอ่อมกบตำแตงกิ่ง FC สุหมองสุบอลแล้วครับพูดมักอ่อมกบ
ตำแตงกินจ้ะเด้อจ้ะ
สี่มือแล้ววะเตี้ย
อ่อมกบน้ำกัน
เป็นได้ไหมน้องไฟจางเข้มบ่
แซ่บ
เดี๋ยวเอาแซ่บๆกันมื้อนี้
ตำแตงกิ่งหอมๆจ้ะ แล้วก็
หอมผักแห้งห่วยห่วยโอ้ย ว่ามันคักอยู่เด้ มื้อนั้นกะทิหน่อยมาเฮ็ดอันอ้อมปลาใส่ผักกะแยงเพิ่นได้ผักกะแยงสดมาเนาะ โอ้กินบ่เบิดจงไว้กินอยู่สองมื้อพุ่นแหล้ว
เก็บมาฝากแน่เด้อน้องไก่
นี่แหละครั้งแรก ครั้งแรกเนาะที่กินอ่อมกบ
ผักกะแยงสด
เพิ่นบ่เงินบ้านเพิ่น
อยู่หน้าเพิ่น ไม่กินหน้าหวยเขาก็มีเด้เนาะ อันนี้มันคือดัก
ที่เอา เห็ดปวกมาสู่กินได้หรอ
แซ่บ
ยับมาให้ประตูนั่งน้ำ
จอกเดียว
ไม่เหนียวห่วงเฮ็ดปวกอยู่ไม่ตู้ก็ได้
ดีๆเปียง
พ่อยับ ให้ประตูน้ำนะ
นั่งหันละประตูเนี่ยโมอยู่หัน
บ่เป็นหยังหรอก
ข้างนี้เขาก็เป็น
ทางเฮานี่เฮาก็บ่แย่กันว่าติ
ข้างเขาก็บ่ได้แหย่
สนุกกินตอนบ่ตัวกันบ่แย่กัน
เขาบ่ต้องแหย่ กินเขาว่าแสบได้แหย่
มันเป็นโน่น
ขมพอดี
บ่แม่นแบบปางขูดจนมาลาพุ่นติ
หืม กูยัง
เฮ็ดปวก
โอ้
ได้หลายได้หลายคักเดียว
เออเห็นน้องชายไปเก็บจิ้มเอาจิ้มเอา
ได้เจ็บแล้วติ
เยอะเปล่า
แบบ
อ้าว
หลายครับ
บ่ได้หลายปานใดดอกเพิ่นว่า
บ่บ้านเฮาคือท่านออกเนาะ
บ่ได้หลายปานใดดอกไปสั่งเบิ่งได้10กว่ากิโลว่าซั่น
โอ้
โอ้
น้อง
10 กิโลสิมาเก็บ
โอ
ว่าสิเอิ้นหมู่ไป
้
จนลาเพิ่นจ้ะ
เจ็บนำ
11 12กิโลนั่นน่ะ
พาทุกคนไปเก็บน้ำเนี่ยถึงดอกปานนั้นดอก
บ่แม่นไฟก็แม่นไอ้ห้องน้ำซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ย
ฮอด10 หรือ
บ้านเฮา
ฮอด10 โล
แต่พอหาดอกก็ดีใจตัวเพิ่นนั่น
บ้านเฮานี่มันน้ำ
บ่ทันทึมเนาะ
ทีมงานเฮานี่มันทีมงาน7โมง8โมงพุ่นเนาะของเขาเจ้าไปตี3ตี4มันก็บ่พอคือเพิ่นเด้เพิ่นไปแต่เลือก
บ่แม่นมันบ่ทันออกปีนี้บ่ทันได้ไปแต่เด็กกับแม่น้องไอจักเทื่ออยู่พี่น้อง
แม่น
เพราะว่าเฮ็ดทันได้ออกคัก
ฝนบ่หึม
มันบ่ออกมันจะไปได้เด้อ
คันเฮ็ดออกคักก็บ่ได้ถาไป <laughs> พี่น้อง ครับแม่ต้องไป หมาเขาเป็นหู้ไปละยามมื้อเช้า
ไปเลิกไรก็ย่านพี่หลอกพุ่นติ
อีหลอกบ่หลอกดอกย้านแต่คน
ย้าน ย้านอยู่แต่ว่าก็มัน
เออโอ้
ใกล้สิเกลี้ยงแล้วเพิ่นบ่หลอก
ยังฮ้อนอยู่คือเก่าอยู่เนาะ
มาเด้อพี่น้องอ่อมกบ หอมๆแซ่บๆจ้ะกบนา ปีนี้ฝนมาเร็วได้กินทุกอย่างฮวกก็ได้กิน
ได้อยู่ในกินมาน้ำฝาดน้ำฝนอยู่
ปลาก็ได้กิน
น้ำฝน ปลาพอได้กินกุ้งก็พอได้
คันฝนดีนี่เฮาสิบ่อึดบ่อยากเนาะ
เล่มอยู่ จะได้ขอบคุณแฟนครับสมองสบอลละครับขอบคุณทุกการติดตามเช้านี้มื้อนี้วัยรุ่นพร้อม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
พี่น้องเอ้ยเมาปุ๋ยขอขันรายการจะข้าวเด้อพี่น้องมีของดีของตอนมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะครับผมนี่ครับพี่น้องปลาร้าบองแบบสุกของพ่อน้อยซอยเดิมเด้อพี่น้องเด้อปลาแดกนัวๆครับพี่น้องใส่สมุนไพรหอมๆบ่มีกินข้าวไร้สารกันบูด 100% เด้อครับเฮ็ดสดใหม่มือต่อมือพี่น้องซิมแล้วสิติดใจเพียงไหใหญ่ๆไหละ70 บาทพี่น้องสั่งจองซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อสนใจสินค้าแอดไลน์แอดพ่อน้อย123มีแอดน้ำหนาน้ำเด้อพี่น้อง อย่าลืมอุดหนุนซอยพ่อน้อยซอยเดิมให้เด้อครับ